คนนี้จีว่าสวัสดีครับพบผมทามากับรายการ FD Gender Studio วันนี้เรามาอยู่กับ เว็บ brantsteele นะครับผมกับ Hunger Game Simulator กับ League Thai Random Team League นะครับผมก็ เห็นชาวบ้านเขาเล่นมาเล่นกัน ผมก็จะมาเล่นบ้าง มาดูแต่ละทีมกันเลยดีกว่า District 1 ผมขอตั้งแต่ District ผมขอตั้งชื่อไว้ด้วยอันนี้ District แห่งการเล่น Minecraft นะผมก็จะมีพี่นารุมิตคุง พี่เคนเคซี่ พี่ฟิวรี่คุง และพี่ไรเซนเกมเมอร์ ซึ่งขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับผมคือผมไม่รู้อายุของพวกเขาทุกคน ก็เลยขอเรียกว่าพี่หมดเลยแล้วกัน District 2 District ของกลุ่ม IRPG ขอเน้นส่วนใหญ่นะ ก็จะมีชาริฟยาสารหน้าเกมเมอร์รูวิคุง และแพตตี้ District ที่ 3 เป็น District ของกลุ่ม คัสบิดผสมกับโฟเพหรือเปล่า ปล่อยไปก็จะมีพี่ติ๊กชิโร่พี่ เซไกอันนี้รู้ว่ารุ่นเดียวกันเซไกดอท มาฮั่นและพี่มาฮั่นและพี่จีกัน District ที่ 4 อันนี้คือ random เฮีย ก็จะมีพี่ OPZ TV หรือพี่บาบูมของเรานี่เอง พี่สกิท TV พี่รอเบเกอร์และพี่ฮาร์ล็อกเกอร์รอเบเกอร์เขาเปลี่ยนเป็นแคลิฟอร์เนียผมก็ยังใช้รอเบเกอร์อยู่ดี <laughs> District ที่ 5 กลุ่มของ GN Gamer ก็จะมี พี่โฮกิหรือพี่ไอ แบ็กกี้อันนี้รุ่นเดียวกับผมจากที่ถาม พี่เนม GN Gamer เจ้าของเลยแล้วก็ พี่ยิมแบ็กวิงหน้าพี่แกแบบ มันเหมือนกับตัวหนึ่งในมิมี่ ต่อไปกลุ่มอาจจะก็จะมี พี่โซล่าพี่กิปุริพี่โรลิฮาร์ดแล้วก็พี่คูเกมเมอร์ ถ้าพี่แกแบบ ต่อไป District ที่ 7 กลุ่มของ โฟเกนเฮด ก็มีพี่เคียวพี่เบิร์ดดิสโทชันพี่ไก่ KFC แล้วก็พี่ ไมเซอร์ไมกี้การเดียน District ที่ 8 District Duo ก็จะมี คุณกาย CH พี่กาย พี่โบ๊ทโบ๊ทคุงพี่พีทไอเพนกวินแล้วก็พี่เอ็มมามากี้ District ที่ 9 District Entertain ก็จะมีลุงพี่ นายอาร์ม พี่กิตอีวาแล้วก็พี่การการนิช District ที่ 10 District แก๊งของเพื่อนแก๊งของผมนั่นเอง ก็จะมีพี่โควี่ไอโจดักซามะ ไอการใช่ไหมโอเคไม่รู้อะแต่ผมเรียก KK อยู่เดียวก็ KK Gamer แล้วก็พี่นิกไนผู้ทะเยอทะยานซึ่งหน้าพี่แกแบบ District 11 District ของ Fab Gamer ซึ่ง e x c o s ไม่รู้มันเกี่ยวอะไร แต่เราจะให้นะครับผม ให้อยู่ด้วย ก็จะมีพี่ e x c o s พี่เจอรี่ พี่ ซีออน แล้วก็ พี่เชฟ ชอเชฟ ไอ้ District ที่ 12 อันนี้น่านำเสนอมาก District รัฐบาลไทยมีทักษิณยิ่งลักษณ์อภิสิทธิ์และประยุทธ์
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดนแบนอย่าเพิ่งโดนแบน
เรา
เล่นก่อนเล่นก่อน เมื่อทั้งหมดพร้อมแล้วก็ โปสเตอร์ ลุยกันเลย The Blood Bath สงครามนองเลือด ช่วง Standby เปิดเกมนั่นเอง As the Terrible Terrible stand on their podium the horn sound มีเสียง horn ขึ้น อันนั้นมัน air horn โอเคถูก กิปุรินะครับผม ง่ายๆคือ เปิดตัว ออกจาก cornucopia cornucopia ผมขอเรียกว่า spawner แล้วกัน ออกจาก spawner KC เก็บอาหาร ทั้งหมดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ ประยุทธ์ ค้นพบ backpack ที่มีของสำหรับทำ camping มาฮั่นออกจาก spawn จีกัน เก็บกระเป๋าที่มีแต่ระเบิดที่มีระเบิดเต็มไปหมด โอ้ลาเบเกอร์ เก็บ backpack แต่ในนั้นไม่มีอะไรเลย ดีครับพี่ดีดี นันวิทย์คุงอ้าวภาพไม่โหลด <laughs> ออกจาก spawn พี่ไอออกจาก spawn พี่โฮกิ ชาริยสาร ขโมย คาถาที่อยู่ในมือของพี่โรลิฮัทพี่นี่ชั่วเนาะขโมยตอนหน้าต่อตาเลย ฟรีคุงออกจาก spawn เจอรี่ออกจาก spawn โควี่เก็บ first aid ทั้งหมดแล้ววิ่งหนี ลุงพีจับหัวของลุยคุงอัดกับหินอย่างแรงๆหลายรอบ เปิดมาลุงพี first blood ดูหน้า พี่ลูวี่แกครับ อันนี้คือหน้าตอนโดนฟาด นายอาร์มคิว ฆ่าครูเกมเมอร์โดยใช้อาวุธของเขา พี่ครูเขาใช้อะไรถืออะไรอยู่วะเขามือเปล่านี่แปลว่าจับมือของพี่แกต่อยหน้าตัวเอง โคตรโหดอะไรวะเนี่ย Google แปลภาษา ใช่ไหมคงไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะขอแปลนี้แบบตรงๆก่อน ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่สินะ ไม่ใช่ อย่า พี่โบ๊ทคุง เอาหอก แทงพี่ กาย เดี๋ยวได้ข่าวว่าทีมเดียวกันฆ่ากันเองได้ไง ชั่วทรยศคนทรยศ ไอ้เหี้ยเคมึงทำให้พี่นิกกลัวออกจาก spawn เพื่ออะไรครับ พี่เขียวออกจาก spawn พี่ขวัญเก็บ first aid หนีสกิดแอนดิ้งรักฆ่าตัวตายทั้งคู่ พี่เจมส์ครับ พี่ทำอย่างนั้นทำไมวะให้เขาตายไปคนเดียวสิพี่จะไปตายพ่วงกับเขาทำไมล่ะวู้ชัดเจนพี่แพตตี้เอากระบองฟาดหัวพี่ไม้ ไม่น่าเลย โดนผู้หญิงตีตาย อย่างน้อยก็ไม่โดนด่านาคตัวเมียถ้ามาสลับที่กันเมื่อไหร่ผมด่านาคตัวเมียทันทีเลยไปเข้าสู่ วันที่หนึ่ง ประยุทธ์ไปจับปลาด้วยสามง่ามลุงตู่ครับคุณไปหาสามง่ามมาจากไหนโควีได้รับเนื้อสด จากสปอนเซอร์ที่ไม่รู้จัก เติมทูใช่ไหม ดิสโซชันโฮกิเซกาดอทแอนกานินิส เข้าไปถล่มแคมป์ของฟิริคุง ระหว่างที่เขากำลังไปล่าสัตว์ ชั่วทั้งนั้นเลยนะเนี่ยชั่วทั้งนั้นเลยพี่เขียว วางระเบิดฆ่าไอ้คอส ดีครับพี่เขียวนี่คือสิ่งที่ถูกต้องฆ่าไอ้คอสเป็นคนแรกๆนั่นแหละดีที่สุดแล้วเคเคเกมเมอร์คิวกิปุริ วิทไอเคียว ไอ้เหี้ยเคมึงฆ่าพี่กิปุริแถมยังใช้เคียวด้วยไอ้เด็กเวน พี่บาบูมเซตเอสเปอร์คิวโอ้ my god ฆ่าติ๊กชิโร่ฆ่าหมาฮั่นฆ่าชอเชฟและฆ่าไอ้โจ เปิดมา ได้ไปเลย MVP เคนเคซี่แอนด์บอสคุงคุยกันเรื่องเกี่ยวกับพวกเขาเอง แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันใช่ไหม สำหรับวันแรกนี้มีผู้ไม่สามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้ถึง12คน ไหนไปดู status ทุกคนสิ ผู้ยังอยู่รอดชีวิตอยู่ทีมไมครับเหลือครบ ทีม IRPG หายไป1ทีม Cosmet and 4Pay หายไป2ทีม Random หายไป1ทีม GN อยู่ครบ ทีม อาจจะอะเหลือ2ทีม โฟเกนเฮดเหลือ3ทีม Duo เหลือ3ทีม Entertain อยู่ครบ ทีม Conquest เหลือ3ทีม Fat Gamer เหลือ2และทีม รัฐบาลไทยเหลือ1เอ้ยเหลือ3หายไปคนเดียวก็ดีก็ดีก็ดีวันที่2 Sky Dot Lawbreaker and Solar Cable get into the fight Sky Oh my god เซไกฆ่าพี่ออยและพี่โซละ Oh my god ดูหน้าเขาสิ นี่คือเหรอหน้าฆาตกร KFC Gamer and Hardrocker ช่วยกันทำให้หน้าเกมเมอร์จมน้ำตาย เย็ดเค ร่วมมือกันทำชั่ว โรดี้ฮาร์ด ขอให้ดิสชันฆ่าเขา แล้วเขาก็ทำตามสนองเขาก็เลยฆ่าโรลีฮาร์ดนันวิทย์คุง ตายเพราะหิวน้ำ อนาถแท้พี่เอ้ย ไม่เคย สักครั้งเลยที่จะไม่ตายแบบอนาถเคนเคซี่ ตามโบทคุงปรับทัศนคติกัน แล้วก็ลังตามไปหากันอีก โอ้ my god คิดอะไรกันปะเนี่ย คืนที่สอง ไอเพนกวินและ KK Gamer คุยกันเรื่องเกี่ยวกับพวกเขา ไม่ต้องพูดหรอก เอฟเฟกบอกอยู่ เจอรี่ accidentally donate อะไร เกิดอุบัติเหตุ ถือ landmine แล้วระเบิดแขน อนาซีออน และ ลุงพี ร้องเพลงร่วมกันจ้ะบันเทิงมาก ชาลีฟยาสาร kill Blackwing as he try to run พี่ชาลีฟฆ่าพี่ยิม ระหว่างที่เขากำลังหนีเบกกี้โควี and เคนเคซี่ร้องเพลงด้วยกันอีกแล้ว ร้องเพลงกันบ่อยจังวะ แพตตี้ ปาบูมและนิกร้องเพลง ทำไมคืนนี้มันร้องเพลงกัน3กลุ่มเลยวะเนี่ย นายอาร์ม เคียว ฟิริคุง and KFC คุยกันเรื่องผี บันเทิง คืน2มีแต่คนบันเทิง วันที่3นิกใน Pick out the flower นายอย่างนี้ยังเก็บดอกไม้เหรอเนี่ย อภิสิทธิ์ได้รับเนื้อฟรีจากสปอนเซอร์ เทพทูอีกแล้วเหรอ อ่ะ อีกคนนึงก็เทพทูอ่ะ อีกคนนึงก็เทพทู เทพทู3คนติดเลยพี่ยอน สร้างหอกไม้ ชาลีวิทยาศาสตร์ไอเพนกวินเจียนเกมเมอร์ and ไรเซอร์เกมเมอร์แรดประยุทธ์ พี่ชาลีฟ พี่พีทพี่เนม แอนพี่นก เข้าไปถล่มแคมป์ของประยุทธ์ระหว่างที่เขากำลังไปหาของ โดนปรับทัศนคติทั้งทีมแน่นอน รู้เลยชาลีฟวิทยาสารพยายามจะปีนต้นไม้แต่เสือกตกลงมาตาย อนาถแท้เหรอมามังกี้ซีออน and เจนเกมเมอร์ unsuccess ambush บาบูมฟิริคุง and เซกาดอท who kill them มามังกี้ซีออน and พี่เนม พยายามจะฆ่าบาบูมฟิริคุง and เซกายแต่เสือกพลาดโดนฆ่าเอง GG ครับ บาบูมยิงธนูใส่หัวประยุทธ์ <laughs> บาบูม คุณถูกประหารชีวิตแน่นอน เช็คยอดต่อ District ใหม่ครับ ยังเหลือรอด 3 คน District IRPG เหลือรอด 1 คน District Hospit and 4Pay เหลือรอด 2 คน District Random เหลือ 2 คน District GN เหลือ 2 คน District อาจจะเดททั้งทีม District 4K Head เหลือ 2 District Duo เหลือ 2 เป็นเซตด้วยนะ District Entertain เหลือ 3 District Conquest เหลือ 3 District Fat Gamer ไม่เหลือ District รัฐบาลไทยเหลือ2ไม่นะประยุทธ์โดนธนูยิงอัดหัวตายไม่ นิก เพอเหยียบกับระเบิดตาย <laughs> ดูหน้าด้วย เคนเคซี่นายอาร์ม and โบทคุง track down and kill ฟิลิคุงโอ้ my god เดี๋ยวพี่ขวัญได้ข่าวว่าทีมเดียวกัน KK Gamer สร้าง หอกอีกแล้วทำไมชอบสร้างหอกกันคอยดูเดี๋ยวรอบต่อไปแกตายแน่นอนไอเพนกวินยิงธนูใส่อีวาเกมเมอร์แต่พลาดไปโดนพี่ขวัญตาย เฮ้อแม็กกี้ and ไอเพนกวิน fight KK Gamer and บาบูมแม็กกี้ and ไอเพนกวิน survive โอ้ my god บาบูมตายแล้ว ไอเคก็ตายเห็นไหมบอกแล้วแกทำ spear มีใครทุกคนที่ทำ spear ส่วนใหญ่จะตายต่อนี่คืออาถรรพ์ของการทำ wooden spear บดคุ้งเหยียบกับระเบิดตายอีวาเกมเมอร์เซตระเบิดและฆ่านายอาร์ม มามืดชัดๆแพตตี้ and ไลเซสเกมเมอร์ fight Distortion and โควี Distortion and โควี survive พระเจ้าแพตตี้กับไลซ์เกมเมอร์ตาย ไอเพนกวิน and โฮกิ fight ลุงพี and อีวาเกมเมอร์ลุงพี and อีวาเกมเมอร์ survive มามืดยังไงก็ว่ามามืด C status ทีม Minecraft ตายหมด ทีม ARPG ตายหมด ทีม Hospital and 4Play ตายหมด ทีม Random ตายหมด ทีม GN เหลือ1ทีม อาจจะอะตายหมด ทีม 4K Head เหลือ2ทีม Duo เหลือตายหมด ทีมEntertain เหลือ2ทีม Conquest เหลือ1ทีม Fab Gamer ตายหมด ทีมรัฐบาลไทยเหลือ2ทักษิณขอให้อีวากิเมอร์ฆ่าเขา แต่เขาปฏิเสธและไว้ชีวิตทักษิณ 7K มามืดจริงๆ แต่ไม่ฆ่า KFC สร้าง Wooden Spear เนี่ย KFC เนี่ยคนตายคนต่อไป ตายเพราะหนีออกจาก arena เห็นไหม Wooden Spear is so cruise รอบนี้ไม่ผ่านหนึ่งคนเห็นไหม หอกไม้คือสิ่งอาถรรพ์ ลุงพี่ shoot arrow at ทักษิณ but miss <laughs> ลุงพีจะฆ่าทักษิณแต่เสือกลูกธนูไปโดนแบ็กกี้นี่แหละข้อเสียของการไว้ชีวิตคนอื่น ลุงพี่ ฆ่าอีวาเกมเมอร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้ตาย แทงอีวาเกมเมอร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้ตายมามืดตายเรียบร้อย GG นี่คือผลเสียของการเป็นมามืด ลุงพี่ฆ่าโควี่ระหว่างที่เขากำลังหลับ <laughs> โควี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ตาย ดิสโทชันตัดหัวทักษิณด้วยดาบ <gasps> oh my god พี่เบิร์ด เอาไม่เป็นไรเขาไม่ได้อยู่ในประเทศแล้ว แต่บาบูมาโดน วันที่ 11 อภิสิทธิ์ยิงธนูใส่ลุงพี แต่พลาดไปโดนดิสโทชันนี่คือผลเสียของการตัดหัวคนอื่น The Arena Battle begin a repeatedly constant ลุงพีโดนไฟดูด โดยบอร์เดอร์ ผู้ชนะคือ รอบนี้ตาย 4 คน ผู้ชนะคือ อภิสิทธิ์จาก District รัฐบาลไทย พระเจ้า รัฐบาลไทยชนะ นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ตาย ผู้ที่ไม่ตายยันคนตายคนแรก คนตายคนแรกเนี่ย โคตรกากบอกตรง ผู้ตายคนแรกเนี่ยโคตรกากบอกตรง <laughs> ลูวี่ตายเพราะลุงพีนี่ครับนี่คือข้อมูลของคนที่ตายทั้งหมดนะครับ มีการตายในวันแรกเลยเปิดตัวมาก็ตายเลย วันแรกมาตายตอนกลางคืนไม่มีใครตาย คืนหนึ่งไม่ตายคืนสองตายคืน วันสองตายคืนสองตาย วันสามไม่ตายคืนสามตายวันสี่ตายวันห้า ไม่คืนห้าตาย คือวันสี่ตายวัน
The recommended amount of dedicated RAM I should have to server.
คืนสี่ตายวันห้าตายคืน ห้าตาย วันหกตาย คืนหกตาย ช่วงเอาของตาย ตั้งแต่วันที่7ยันคืนที่8ไม่มีใครตายวันที่9ตายคืนที่9ตายวันที่10ตายคืนที่10ตายวันที่11ตายอารีนาตายอภิสิทธิ์เป็นผู้ชนะทันที สรุปผล ผู้ที่มี3อันดับแรก ผู้ชนะ3อันดับแรกนั่นคืออภิสิทธิ์ลุงพี and Distortion ส่วน3อันดับโลก็คือคุณไก่ CH คู่เกมเมอร์ and ลุยคุง District ผู้ชนะ District รัฐบาลไทย District ผู้แพ้ District 6 District ใครวะ เดี๋ยวไปดู สรุปผู้ที่ทำ MVP สูงสุดคือบาบูมฆ่าทั้งหมด9คนโอ้พระเจ้า บาบูมแม่ง rampage ส่วนนอกนั้นคิว
The recommended amount of dedicated RAM I should have to server.
ตามนี้ เลย จับไปที่แรปปิ้ง ไปดูโฉมหน้าของ District 6กันหน่อยดีกว่า District 6คือ District ผู้แพ้ อาจจะอะทีม สรุปผลนะครับผมอภิสิทธิ์เป็นผู้ชนะรัฐบาลไทยด้วย ตบมือสิครับรอเหี้ยอะไร โอเคขอกล่าวไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าคลิปนี้ สำหรับคนที่ดูจบนะ ดูปากผมนะคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้จะลบหลู่หรือไม่ได้จะด่าใครแต่เป็นไปตามเนื้อเรื่องนะครับผมเพราะเนื้อเรื่องของคนเหล่านี้เขาจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย แต่ถ้าในโลกของความเป็นจริงพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกันซะส่วนใหญ่ในแต่ละ district นะครับผมอันนี้ก็เกี่ยวข้องอันนี้ก็เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องหมดเลยเนี่ยเกี่ยวข้อง แต่สำหรับคลิปนี้และการ simulator นี้ไม่ได้จะทำร้ายใครไม่ได้จะด่าใครไม่ได้จะแบบ ทำร้ายใครโดยเฉพาะ นะผมทำให้ทุกอย่างเท่ากันหมด แต่มันเป็นไปตามเนื้อเรื่องใครฆ่าใครก็ นะ ไม่ต้องไปล้อยันลูกบวช <laughs> อันนี้คือเดี๋ยวผมกด process ให้ดูก่อนว่า อันนี้แบบพื้นฐานคืออะไรนะครับผม นี่คือ story พื้นฐานที่ผมเซตไว้ แต่สำหรับคนที่อยาก re story นะผมก็ กดไปที่ edit cast เหมือนเดิม คือกดไปที่ edit cast แล้วก็เลือกอันล่าง อันล่างสุด เลื่อนไปที่อันล่างสุดแล้วกด change or show นะครับผมสำหรับคนที่จะอ่าน story ที่ผมเซตไว้เมื่อกี้ น่าจะกด 4 ครั้งมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ random ใหม่เปล่า สำหรับคนที่จะเป็น story แบบพื้นฐานเลยก็ กด process ไปเลย ไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้น ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับอาริกาโตโกไซมัส ทำไมประยุทธ์ต้องโดนยิงหัวตายด้วยเนี่ย สงสัยมากเลย